กิจการกันอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
นะคะ อร่อยจริง อร่อยจริง
อืม
ร้านเนี้ย
เมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่คุณถามว่าใครเป็นคนขอเพลง
กินมาตั้งแต่เด็กเลย อ่า
She's Gone
ชีสกรอน
คุณน้ำน้ำแข็งเปล่าเอาไหม เอาไหมอ่ะ
มีเอาไหมด้วยเหรอ
โอ้มีถามเอาไหม
น่ารักจัง
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เขาเข้ามาอวยพรในรายการของเราในในเพจของเรานะคะ
อ่า
คือเพจ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า กินเที่ยวช็อป อันนี้เป็นช่องทางสื่อสารระหว่างเราสองคนกับคุณผู้ฟัง
ค่ะ อือฮึ
เขาบอกว่าคราวแรกที่ผมหลงเข้ามาฟัง ได้ยินเสียงหัวเราะของแม่แก้วแล้วรู้สึกชอบสนุกมาก ส่วนสาระผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เขาบอกสาระหาที่ไหนก็ได้ อืม แต่ความสนุกนี่สิ มันไม่มีมากนะที่จะคุยกันได้สนุกสนานเหมือนเหมือนเราสองคนเนาะ
เออ อ่า
อืม
ฮะนะ
เขาบอกว่ารักและเคารพทั้ง
ทั้งคู่เลยเออน้องน้องจุ๋มด้วย
สามท่านอ่า ทั้งสามท่านด้วยทั้งหลงทั้งจุ๋มนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ก็เลยบอกว่าขอบพระคุณมากค่ะ แล้วก็ส่งยิ้มไปให้เขา แล้วเขา
เปิดให้แล้วนะจ๊ะเปิดให้แล้ว
อืม เขาบอกคนนี้ขอให้แม่แก้วเปิดเพลงนี้ก็เลยแบบต้องตามใจแควนๆ
เออ ได้ได้ได้เปิดให้แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งวันนี้เข้าประตูชั้นล่างมาชั้นหนึ่งมา
ค่ะ
น้องเขาบอกว่าพี่แก้วแฟนรายการฝากของไว้ให้คุณอำนาจคุณอำนาจหัวหน้ารปภข้างล่างก็บอกว่าเนี่ยยกถุงมาให้เลยเป็นปลาร้าสับเป็นน้ำพริกปลาร้า
อ่า ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ่า
แล้ววงเล็บว่าสุกด้วยนะ
อืมปลาร้าสุก
คือ อ่ากินแบบสบายใจ
อ่าไม่ต้องกลัวท้องเสียท้องร่วงท้องหล่น
นะคะ ใช่จากครัวสมบูรณ์สุขเอามาให้ลองชิมนะครับผมเป็นแฟนรายการมานานแล้วครับชอบทั้งสามท่านเลยครับคุณเอกวุฒิ
อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหนคะ อืม อืม
ให้เบอร์โทรศัพท์มาด้วย
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจัดให้
คือหมดแล้วให้โทรไปขอใหม่
<laughs> เจ๊ก็พูดตรงเหลือเกิน
อุ้ย คุณเป็นเป็นคนบิดเบี้ยวไม่เป็นอะ
เออ เป็นคนตรงค่ะ
ไม่ไม่นอกจากทางไปที่ทำงานนี่จะเบี้ยว อันนี้ไม่ใช่ทางตรง
เออไม่ใช่ทางของเรา
แล้วก็คุณกิติกลิ่นเกษรนะคุณแก้ว เขาบอกว่าฟังรายการนี้แล้วเหมือนคนบ้าเลยครับ บางครั้งฟังไปหัวเราะไปน้ำลายไหลพร้อมกัน ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับ เขาบอกให้เราเนี่ยอยู่คู่คนฟังไปนานๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเออ
เอาแบบว่าฟังให้ตายจากกันไปข้างนึงเลย
<laughs> เดี๋ยวเขาหรือเราใครจะไปก่อน
ส่วน เดี๋ยวมีเมื่อวานนี้มีอีกคนนึงนะ ขำมากเลยนี่ อีกท่านหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสักครู่นะคะ
เออ
อ่ะ คุณเคลลี่เคนนะ
อือฮะ
สุมาโน ผมติดตามฟังครับ จนแฟนว่าฟังป้าสองคนนี้อยู่ได้ เขาบอกก็คนมันรักนี่ครับ
นี่
นะคะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆท่านเลยนะคะ ที่ส่งข้อความเข้ามา มีทั้งคุณนะคะ ท่านแรกที่มาก็คือคุณพรพิสานะคะ บอกว่าสาระล้วนๆ คือดิฉันโพสต์ไปบอกว่า เออ รายการเรามีสาระบ้างไม่มีบ้างเออรายการเราสาระไม่ค่อยมี
อืม
แค่คนจัดหน้าตาดีไปวันๆ
ไม่เน้นไม่เน้น
<laughs> คุณพรพิสาก็บอกว่าสาระล้วนๆเลยค่ะ กำไรคือเสียงหัวเราะและความอ้วนของคนฟัง อย่าหนีไปไหนนะคะ คอยฟังทุกวันเข้ามาแล้วแอบดูคนสวยว่าวันนี้จะเปรี้ยวจี๊ดขนาดไหน
เออ ล่ะล่ะ คุณผู้ฟังขา
อืมอาทิตย์หน้าจะแขวนมะนาว
ฟ้องเลยอ่ะฟ้องเลยเดินเปิดประตูเข้ามานะดิฉันกำลังนั่งนั่งคุยก็เลยเอ๊ะเอาผ้ามาวางพาดไว้เลยคือบังคับดิฉันจับดิฉันแต่งตัวเลยบอกไม่ได้
อ่ะ
เพื่อคนฟังที่ดูสตรีมมิ่งอยู่จะต้องมีกิมมิค
อ่า ถูกอืมไหนนะ
เออนะอ่ะมาเข้าเรื่อง
ค่ะ
เรื่องการกินของเรากันดีกว่าคุณผู้ฟังเรื่องถนัดของดิฉันมากเลยอ่ะอืม
อ่าเดี๋ยวนี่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 เดี๋ยวนะต้องรีบอ่านก่อนเดี๋ยวลืมคุณศูนย์สี่ศูนย์แปดเขาบอกว่าสวัสดีคุณสองสาวโอ้ยคุณด้วยนะคุณสองสาว
ฮะ อืมอืม
<laughs> โกขาวเจ้าของแหนมลำพูนจะนำมาทดสอบฝีมือเสาร์หน้ามีตราพี่สันติครับอ่ามาเลยมาเลย
แน่ นะคะอ่ะ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ชิมนะเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะชิมเมื่อกี้ถามน้องไปกินไหมเป็นครับพี่บอกโหนี่ถ้ามีไข่เจียวนะแล้วเจอกับปลาร้าสับเนี่ยของคุณเอกวุฒินะ
ค่ะ อืม อืม แล้วขมิ้นขาวเนาะแล้วก็มะเขือมะมะเขือม่วงโอ้โห
เออแล้วไม่ต้องอย่างอื่นเลยนะ แค่นั้นเลยน้องไปว่าไงบอกพี่ไม่ต้องไข่เจียวก็ได้ขอข้าวเหนียวถุงเดียวก็พอ <laughs> จบปลาร้าสับเลยจบ
ข้าวเหนียวถุงเดียวเอาอยู่เอาอยู่
เออเอาอยู่เอาอยู่ข้าวเหนียวถุงหนึ่งก็อยู่แล้ว
เอ๊ะไปตกลงน้องเขาคนที่ไหนเนี่ย
<laughs> เออเมื่อวานค่ะคุณผู้ฟังเมื่อวานเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะวันที่เปิดใช้วันแรกก็มีปัญหาก็คือวันที่สิบแปดถูกปะ
ใช่ค่ะ
เออเราชนะ
อ่า
เออเมื่อวานนี้ร้านอาหารแทบทุกร้านเลยคนแน่นมาก
แล้วก็ตลาดสดนี่คุณเอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าปู่ย่าตายายจ่ายกันโอ้โห
คนแทบจะเดินชน เออ คือมันเป็นเวลาที่คนจะออกไปจับจ่ายใช้สอยกันเพราะโปรแกรมเราชนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แต่เมื่อวานช่วงเย็นคือช่วงกลางวันเนี่ยก็ไปนั่งกินเนี่ยข้างหน้าอสมทเนี่ย
คุณก็เอากับเขาด้วยนะ
ร้าน พาวดิฉันไม่ได้ดิฉันไม่ได้
แต่คุณน่ะชนะมาตลอด
อืม ฮะ
คุณน่ะเข้าโครงการเมียชนะ
เอออันนี้ชอบ <laughs> โครงการเนี้ยขอเข้าคือไปนั่งกินผัดไทยลุงโฮ
อ่า
อยู่ตรงเวิ้งตรงสระน้ำตรงนู้นน่ะ
ค่ะ
สระน้ำในอดีตนะคุณผู้ฟังแต่ตอนนี้เป็นเวิ้งที่ขายของวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ไปนั่งกินผัดไทยแล้วก็กินข้าวผัดปลาทูเสร็จเขาก็ถามเลยพอเรียกคิดเงินเอาคนละครึ่งหรือเราชนะ
อืม
เออก็คนก็เราชนะกันนะว่าโอ้ยคนนี่คือเราไปแอบฟังก็พูดนะคนที่มานั่งกินกันสาวออฟฟิศเขาบอกโหยลุงถามอะไรคนละครึ่งหมดไปตั้งนานแล้วตอนนี้มันต้องเราชนะ
อืม โอ้ เออ
<laughs> เออเขาคน
เชยจริง
ใช่ก็เลยแบบเออก็นั่งฟังว่ามันกระเตื้องขึ้นจริงๆ
ๆค่ะ
กับการร้านค้าร้านเล็กๆเหล่านี้คนก็ใช้เราชนะกันแต่มันไปเกิดปัญหาเมื่อวานนี้ช่วงเย็นคุณผู้ฟัง
อือฮึ ค่ะ
ที่ที่บ้านดิฉันก็ออกไปกินร้านส้มตำลุงทักกัน
อ่า
โอ้โหเมามันเลยทุกโต๊ะทุกโต๊ะเลยลุงทักบอกว่าโอ้โหโทรศัพท์โปรแกรมไหน <laughs> ลุงทักฟ้องลุงทักเดินมาถามมาบอกพี่พี่วันนี้มันวุ่นวายหน่อยนะพี่บอกวุ่นน่ะดีแล้วลุงทัก
อืมดีกว่านั่งเฉยๆดีกว่านั่งเฉยๆรอลูกค้าใช่ค่ะ
วุ่นนั่นคือ วุ่นนั่นคือขายดีใช่ นะคะก็บอกว่ามาได้หมดรับหมดร้านลุงทักเนี่ยกินอิ่มแล้วยังมีความรู้สึกโอ้โหมันมันถูกจัง
อือฮึ
เล่าให้ฟังเมื่อวานกินอะไรบ้าง
ค่ะ
เมื่อวานกินส้มตำปูปลาร้าไปหนึ่ง
อืม
ตำข้าวโพดหนึ่ง
ค่ะ
น้ำตกหมูย่างหนึ่ง
อือฮะ
อ่าหมูแดดเดียว
อือฮะ
แล้วก็ยำปลาดุกฟู
จ้ะ
แล้วก็จิ้มจุ่มอีกหม้อหนึ่งนี่ไปกันสี่คน
อ่ะ
ข้าวเหนียวอีกสอง
จ้ะ
เชื่อไหมว่าหมดไปสามร้อยสามสิบบาท
โอ้โห ลุงแกท่าทางคงจะเลี้ยงหมูเองนะ
โอ้ยลุง
และท่าทางจะปลูกมะละกอเอง
ร้านนี้แบบ
<laughs> เวลาเอามาตำส้มตำแกถึงแบบว่าตัด
ส้มตำจานละสามสิบ
โอ้โหหาหายากมากส้มตำเดี๋ยวนี้ทั่วไปในขนาดรถเข็นเออสตาร์ทสี่สิบบาท
ตำข้าวโพดก็สามสิบ สตาร์สี่สิบอ่ะ เออแต่ที่นี่สามสิบ
แล้วถ้าใส่ไข่เค็มด้วยนะห้าสิบบาท
เออเมื่อวานนี้จัดเต็มมาก
อืม ค่ะ
คือมันก็ไม่ได้เลิศหรูจนถึงขนาดที่ว่า อลังการงานสร้างแต่ถ้าถามว่ามันกินในยามที่
หมายถึงตัวร้านใช่ไหมหรือว่าอาหาร
ภาวะแบบนี้ ใช่ ตัวอาหารด้วย
อ๋อตัวอาหาร
มันไม่ได้แบบโอ้โหแบบ มันแต่รสชาติมันอยู่ได้แล้วคุณเชื่อไหมว่ารถจอดกันเนี่ย
อ่า ค่ะ
บางทีเห็นรถเบนซ์ขับเข้ามาจอดร้านลุงทักอะ
อืม
รถเก๋งนี่เต็มเลยหาที่จอดแทบไม่ได้อะ
อืม อืม
คนแวะไปกินกันอะเยอะมาก
ที่รถเบนซ์นี่ขับเข้ามานี่เขามาซ่อมที่อู่ข้างลุงเปล่า
ไม่ดั้นเดิมนั่นนั่นที่เดิมจ้ะนี่ที่ใหม่ไม่ใช่แล้วคุณฐิตาภาคุณเออ
เห็นแล้วลุงทักขยับขยายกิจการมาก่อนอยู่ตรงปั๊ม
อืม
ปากซอยเสนานิคม
ใช่
ร้านนั้นนะมาก่อน
ปั๊มซ่อมเบนซ์
นั่นแหละดิฉันก็ไปนั่งบ่อย
เอาเอาเบนซ์ไปซ่อมเหรอจ๊ะ
เอาเบนซ์ไปซ่อม ไปนั่งกินกาแฟตรงนั้นแหละ
เออร้านกาแฟเจ้านั้นน่ะ
เออร้านลุงทักก็ยังเล็กๆอยู่จนกระทั่งขายดีทำอร่อยก็ขยับขยายกิจการ
เออ เออ
ไปอยู่ที่ใหม่ปัจจุบันก็ ก็เรียกอะไรใหญ่โตขึ้นกว่าเดิม
คือเป็นร้านที่
แล้วก็มีลูกค้าประจำที่ชื่อคุณกิ่งแก้ว
เยอะ <laughs> แทบจะทุกวันเลยอะ
คุณกิ่งแทบจะทุกวัน
แทบจะทุกวันเลยอะ
คือหน้าตาก็แบบว่าไม่ไม่น่าเชื่อว่าจะชอบส้มตำปลาร้ามากนะ
ฮะ ชอบ
อืม
บอกไม่ถูกอะเหมือนกับว่าเขาเสพติดยังไงก็ไม่รู้อะอืม
เนาะแต่จริงๆเนี่ยส้มตำเนี่ยมันเป็นอาหารที่แบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นอาหารที่ทานได้ทุกชนชั้น เป็นอาหารที่ทานได้แบบตลอดเวลานะ
อืมอืม
ไม่ใช่แบบเออก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยส้มตำอย่างเงี้ยบางทีอาหารอย่างอื่นเราอาจจะเบื่อนะโอ้กินผัดไทยมากๆบางทีโอ้มันเลี่ยนมันโน่นมันนี่แล้วไปดูแคลอรี่ผัดไทยมันก็นะ
เออ ค่ะ อ่า
เยอะ แต่ทำไมส้มตำเนี่ยมันกินได้ทั้งวัน
ตลอดตลอด
ทุกวันด้วยไม่ใช่ทั้งวันกินได้ทุกวัน
เออ ตลอด
อ่า
อืมไม่เบื่อ
พูดถึงเมื่อวานดิฉันก็ยังทานเลย
อืม
แต่ว่าอย่างของที่ฉันทานดิฉันไม่รู้ว่าร้านไหนเห็นไม่รู้ชื่อร้านนะใช้แม่บ้านที่ทำงานไปซื้อมาเขาบอกอยู่ที่ซอยสามก็คือซอยวิภาวดีสาม
อ่า
ข้างๆไทยรัฐอื้อหือแม่เจ้าประคุณเอ้ยอร่อยแบบเดี๋ยวจะต้องไปตามหาให้ได้จะต้องไปตามหาร้านนี้ให้ได้มีตำข้าวโพดไข่เค็มนะเมื่อวานแล้วก็มีตำปูปลาร้าแบบคุณนั้นแล้วก็มีน้ำตกหมูเหมือนกันด้วยแต่ที่ฉันกินแต่ตำข้าวโพดไข่เค็มอื้อหือมันแบบซดน้ำมัน
อืมอืม คุณชอบหวานใช่ออกหวานเปรี้ยว งั้นชอบเค็ม
คือซด
เออ
ซดน้ำบอกให้น้องที่นั่งทานด้วยกันนะบอกว่าเฮ้ยขยับจานมาให้หน่อยซิตอนแรกบอกพี่เดี๋ยวผมตักให้ผมไม่เอาจานมา
ยกมาเลย
เอาจานมาเออ
ตักมาน้อย ขอจาน
ไม่ต้องหวังดีขนาดนั้นคือคือไม่ต้องบริการพี่ขนาดนั้นหน้าตาไม่ดีไม่ต้องมาเสิร์ฟให้พี่เลย
ไม่ต้องมาช่วย เออ ไอ้ที่เราชอบอะไรรู้ไหมเนี่ยส้มตำอ่ะเวลาที่เขาใส่มะนาวก็จะขวานเป็นชิ้นอ่ะแล้วมันแบบมันหอมเปลือกใช่ปะ
อ่ะ หอมเปลือกใช่
ดิฉันนี่เคี้ยวทั้งชิ้นเลยนะจ๊ะ
โอ้โห
ชอบมาก
ถึงว่าปากหอมหอม
จ้ะ ไม่ใช่ปากจัดนะ <laughs> ปากหอม <laughs> เออก็แบบคือร้านเนี้ยไปอุดหนุนได้เรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นขวัญใจของตั้งแต่ข้างบนจนถึงข้างล่าง
ค่ะ
คนทำงานออฟฟิศนักศึกษาอะไรเนี่ยไปรวมตัวกันไปนั่งกินกันคือมันเฉลี่ยกันออกมาแล้วก็คนละไม่กี่สิบบาทมันโอเคไงมันใช้ได้
เอ้ยขออ่าน
นะ
เอส เอ็ม เอส หน่อยนะแหมพี่เสริม
ว่า
เอาคุณอิงแก้วอ่านเถอะ
ฮะ
คุณอิงแก้วอ่านเถอะของพี่เสริมอ่ะเออ
พี่เสริมเหรอพี่เสริมบอกผมว่ารายการของเธอที่ว่าไร้สาระแล้วเนี่ยของเจ๋งตอนตีห้ายังไร้กว่าแยะ <laughs> แต่ก็ยังฟังนะหนูสงสัยว่าจะหลงเสียงนางเตือนนะดูแลน้ำหนักตัวเองหน่อยเดี๋ยวจะไม่สวยแฟนทิ้งซะ
เออ นี่ถึงไม่อยากอ่านของพี่เสริม ข้างต้นจะขึ้นดูดี แต่พอลงท้ายบอก
ลงท้ายทุกที
ดูแลน้ำหนักตัวเองหน่อย อื้อหือพี่เสริมทำไมสังเกตดูทำไมนางเอกหนังอินเดียถึงมีพุงอ่ะอ่า
เออ อ่ะฮะ สเปคสเปค
แล้วก็สามหนึ่งแปดเจ็ดบอกก๋วยเตี๋ยวตะมก
เออ
ลูกชายชื่อโกโมด มาขายที่สี่แยกไม้ตราบางไทร
อ๋อบางไทรไม่ใช่บางปะอินเหรอโถคุณ
ไม่มีเตี๋ยวเนื้อแล้วตอนนี้เลิกขายแล้วไม่รู้ใช่ตะมกเดียวกันหรือเปล่าคุณสุทัศน์บอกมา อุ๊ย
ใช่เลยใช่เลย
เออ อื้อหืออ่ะเราตบมือให้คุณสุทัศน์
ใช่เลย
นะคะ
น่ารักอ่ะขอบคุณมาก
น่ารักที่สุด อ่ะกิน
ยังอร่อยเหมือนเดิมไหมอ่ะคุณ
อ่ะนับไปใครก็ได้ที่เคยไปทานก๋วยเตี๋ยวตะมก
คุณสุทัศน์ลองบอกได้นะ
เอางี้บางไทรแค่นี้เดี๋ยวไหนเราขับรถไปว่างๆอืม
เออเออ ได้ได้ได้เออนะคะอยู่แยกไม้ตราบางไทรนะ
ค่ะ ค่ะ
ยังอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าฉันไม่รู้นะเพราะว่ากินมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เวลาที่พ่อพาไปบ้านย่าทีไรนะ
อืม ค่ะ
ต้องแวะกินก๋วยเตี๋ยวเจ๊กมกทุกครั้งแต่กินตั้งแต่ตอนเด็กนี่คือเรือเจ๊กมกมาจอดนะ
อืม โอ้โห นี่คุณดูความจำดีนะ
นี่อ้าวอาให้ไปนั่งรอที่ท่าน้ำเลยนะแล้วก็โบกมือเรียกว
เออ บางคนบางคือบางคนนี่จำอะไรไม่ค่อยได้นะ
ู้ เรื่องกินจำได้หมดอย่าอย่าอย่าเออนะคะ
แล้วก็สองเจ็ดหกเก้าบอกป้าแก้ว ขอชื่อเรื่องเกาหลี
จ้าจ้า
สิบเจ็ด เกาหลีหนึ่งเจ็ดอีกทีครับช้าๆวัยรุ่นฟังไม่ทันครับ
อ๋อ ช้าๆเลยนะ
อ่า
ชื่อเรื่อง thirty สามสิบอะ thirty but seventeen thirty but seventeen รักครั้งใหม่หัวใจสิบเจ็ดหรือว่ารักครั้งนี้หัวใจสิบเจ็ดชื่อไทยจำไม่ได้แต่ว่า
อืม
thirty but seventeen เนี่ยใช่เลย
ค่ะ อ่ะ
นะคะ
เดี๋ยวเรามาอ่านข้อความกันในหน้าเพจ
เออนะ
เอฟเอ็ม เก้าสิบเก้า Active Radio นะคะก็คุณดักดักบอกชอบฟังครับ
อืม
อืม ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็คุณโน้ต คุณพ่อน้ำพึ่งบอกใจเอกครับ คนสวยทั้งสอง นี่
ถูกต้อง
ถึงใจ
ถูกต้อง
คุณธงชัยกันสิริบอกว่าชมอยู่ที่สิงห์บุรีครับผม เห็นไหม
เออ
อืม ขอบคุณมากที่ทุกคนรักเรา แล้วก็ติดตามฟังรายการเรานะคะ
นะ
เหล่านี้แหละคือกำลังใจที่ทำให้ทุกวันเสาร์เนี่ยเราตื่นเช้ามาเราต้องคิดแล้ววันนี้เราจะแต่งหน้ายังไง เราจะแต่งตัวยังไง เราจะกินอะไร
คุณคุณคิดเรื่องธีมการแต่งตัวส่วนดิฉันนั่งนั่งคิดเรื่องเพลงนอนพอตื่นปุ๊บลืมตาตื่นเอ๊ะวันนี้จะเปิดเพลงอะไรให้คุณผู้ฟังฟังกันดีนะ
อืม อ่ะค่ะ
นั่งคิดแล้วก็จะเล่าเรื่องอะไรอย่างที่คุยกันเมื่อวานนี้ก็กินร้านลุงทักส้มตำลุงทักไปแล้ว
อ่ะ ค่ะ
คุณผู้ฟังถ้าจะมาอุดหนุนกันถามลุงทักคุยกันเลยเพราะว่าซีกันบ่อยเจอกันจนจำหน้าได้แล้วแบบ
อืม ค่ะ
ลุงทักเป็นไงมั่งบอกเออเมื่อก่อนเนี่ยตอนช่วงที่ยังไม่มีเราชนะเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์อะ Grab Get
ค่ะ
foodpanda เนี่ยจอดกันเต็มฟุตบาทหน้าร้านเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยมันต้องไปสแกนที่ร้านไง
เยอะมาก อืม
โต๊ะเต็มค่ะ
ค่ะ
ใช้โต๊ะค่ะมานั่งกินที่ร้านกันลุงทักก็บอกอืมก็ก็ดีบอกดีใจกับรากหญ้าแบบนี้
อืม คือบางทีคนเราเนี่ยมันมันความรวยมันวิ่งเข้ามาชนโดยที่แบบนะไม่รู้ตัวนะบางที่ก็กะว่าทำเล่นๆหารายได้เสริมนิดหน่อยโน่นนี่นั่นแต่ปรากฏว่ารสมือเนี่ยมันไปถูกใจ
อืม เออเออใช อืม
มันไปถูกใจคนกินที่แบบและอาหารอีสานนะส้มตำเนี่ยนะคุณไม่ว่าจะขายที่ไหนอะ ถ้าแย่สุดๆก็คือเสมอตัวหมายถึงเอาไม่แต่ไม่มีขาดทุนคุณเชื่อไหม
เออเออ เออ
ไม่มีขาดทุนไม่ว่าจะเป็นรถเข็นไม่ว่าจะเป็นร้านใหญ่ร้านส้มตำเนี่ย work สุดๆมันเป็นอาหารที่แบบคนกินได้ทั่วโลกนะ
แล้วร้านนี้ เออ ใช่แต่ที่นี่มันยังยังพ่วงมามีจิ้มจุ่มอะ
ฝรั่งยังกินอ่ะ อ่า
ทุกโต๊ะสั่งหมด
ค่ะ
จะเป็นหม้อดินแล้วก็มีเตาได้ซดน้ำร้อนๆร้อยยี่สิบฮะ
อ่า คุณรู้ไหมสมัย สมัยที่เขามีจิ้มจุ่มแรกๆอะดิฉันเรียกผิด
เรียกอะไร
จุ่มจิ้ม
ฮะคุณน่าเกลียดมากเลยอ่ะคุณคุณฐิตาภา <laughs> เรียนไปไม่ถูกแหละจิ้มจุ่ม
เดี๋ยวมาอ่านของคนนี้ก่อนนี่เดี๋ยวขอชมเชยคนนี้หน่อยเขาบอกว่าคุณเหมียวแมนนะ
เออ อ่ะฮะ
เป็นคนไม่ชอบเดินทางไม่ชอบหาอะไรอร่อยกินแต่กลับชอบฟังรายการนี้ได้ไงไม่รู้อ๋อ
ค่ะ เออ <laughs> อันนี้เล่าให้อร่อยแล้วกันเออ
อือหื อ อ่า ค่ะ
อ่ะอีกที่หนึ่งที่ไปกันมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
นะคะก็ไปแถวพระประแดงนี่แหละ
อืม
ไปร้านเดิมที่เคยเล่าให้คุณผู้ฟังฟังแล้วมีคุณผู้ฟังบอกว่าขับรถจากรามอินทรา
อ่า
ตามไปที่ร้านนี้เลยเพราะฟังรายการเราเนี่ย
ยันวาง
และหนูยันหว่างก๋วยเตี๋ยวยันหว่างคือตอนเนี้ย
<laughs> รู้เลย ค่ะ
เดี๋ยวฉันจะเปิดไปเรื่อยๆไปทีละเมนูกันแล้วกัน
อืม
ล่าสุดเนี่ยพาที่บ้านเขาไปเพราะคราวที่แล้วไปกับคุณสามีไง
ค่ะ อืม
ที่บ้านไม่ได้ไปก็เลยพาพี่สาวพี่รัฐน้องเล็กไปนั่งกินด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็สั่งพี่รัฐกับต่อเขากินกับคุณสามีเขาก็กินเนื้อ
อืม
ส่วนนี้กับน้องสาวกินหมูก็สั่งกันมาโหชามอย่างนี้
ค่ะ อืม
ห้าสิบบาทหกสิบบาท
อืมอืม
จัดเต็มอะ หมูตุ๋น
คือคุณแค่อยากไปกินร้านนี้ใช่ไหม
ถูกจะพาเขาไปกินเสร็จแล้วก็เอ้ย
อืม อ๋อ
โหวันนั้นเขามีคนมาจัดเลี้ยงที่ร้านอะ
ค่ะ
ถามคุณเจี๊ยบอะ
อืมอืม
เป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นคนเสิร์ฟเป็นเด็กเช็ดโต๊ะเป็นเด็กปรุงอาหารทำทุกอย่าง
อืม
บอกเอาอย่างอื่นดีกว่าเอ้ยเราสั่งข้าวมาดูมาแล้วก็มากินดีกว่าไหมก็บอกโหไข่เจียวคนนึงเขาสั่งหอมหอมอ่ะสั่งไข่เจียว
นี่ตายื่นยาไปโต้งข้าง
เออยืนโต๊ะอื่นโต๊ะอื่นก็มองเขาเขาสั่งไข่เจียวอ่ะเอาไข่เจียวเอ๊ะเปิดดู อยากกินผัดกะเพราขึ้นมาอีกอ่ะเดินไปถามภรรยาเจ้าของร้าน
อืม ค่ะ
ถามบอกว่ามีกะเพราทะเลไหมเขาบอกกะเพราเนื้อตุ๋นไหมพี่บอกกะเพราทะเลบอกกะเพราหมูตุ๋นก็ได้นะพี่คือเขาอยากให้เราลองชิมเมนูร้านเขาไง
เออ
เราบอกอ่าเอาหมูตุ๋นมาก็ได้ ตัดสินใจสั่งหมูตุ๋นมาแล้วจะบอกว่า ไม่ผิดหวังกับการสั่งกะเพราหมูตุ๋นมากิน
อืม
ก็คือหมูตุ๋นที่เรากินในเกาเหลาอ่ะ
อ่า หมูตุ๋น
มันเปื่อยมาก
แล้วเขาก็ไปผัดกะเพราแห้งๆ
อือหือเจ๊
ต้องผัดแห้งๆนะ อย่าไปผัดแบบมีน้ำ
อร่อยแรงอ่ะขอบอกเลยว่าอร่อยแรงหมูตุ๋น
เออ เนื้อตุ๋นเนี่ยทำอะไรก็อร่อย
และถ้าเนื้อนะเขาบอกเลยบอกว่าของเขาเนี่ยเชียร์คนกินเนื้อต้องกินกะเพราเนื้อตุ๋นเขา
อืม อืม
แล้วงวดหน้าจะไปอีกรอบหนึ่งจะไปกินเมนู recommend ของคุณเจี๊ยบ
ค่ะ
คุณเจี๊ยบบอกมีปลาดุกฟูสามสหาย
อืม
เราก็ถามบอกอุ้ยเหมือนก็เหมือนผัดพริกขิงอะคล้ายๆบอกหวานปะ
ค่ะ อืม
เขาบอกร้านผมไม่ทำหวาน
อืม อืม อืมอืม
อืม แล้วเราจะไปพิสูจน์แล้วเราจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งอือหือกับบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม ค่ะ อือฮึ
คุณเอ้ย
เนาะ
นั่งกินไปเรื่อยๆละเลียดละเลียดไปมีความสุข
โอ้ยอิ่มทั้งท้อง อิ่มทั้งบรรยากาศน่าอิจฉา
เออ วิวที่แบบมันซื้อไม่ได้อะ
อืม
แล้วร้านนี้ก็อยู่มายาวนานมาก
อาหารอาหารหลักสิบวิวหลักล้าน
ถูกต้องนะคะใช้ได้เลยอ่ะ
ค่ะ คุณเคลลี่เมื่อกี้ที่เราเพิ่งนินทาไปนะ คุณเคลลี่เคน
ค่ะ
ก็เข้ามาโพสต์ในหน้าเพจของ เอฟ เอ็ม Active Radio บอกตอนนี้ฟังอยู่สุราษฎร์โอ้ยแฟนไม่อยู่ด้วยที่จะมาคอยบ่นว่าฟังรายการนี้อีกแล้ว
อืม
เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าแฟนเผลอแล้วเจอกัน
แต่ <laughs> เจ๊ทำตัวเป็นบ้านเล็กยังไงไม่รู้
แฟนเผลอแล้วเจอกันเออ
เออ
ก็นี่ไง
เออ
เออ ฟังอยู่สุราษฎร์เขาบอกแฟนไม่อยู่ด้วยที่จะมาคอยบ่นว่า คืออย่างนี้ดิฉันเข้าใจว่าบางคนนี่ที่ฟังรายการแล้วเหมือนมีพี่โชเฟอร์แท็กซี่อยู่ท่านหนึ่งที่บอกว่าบางทีเนี่ยก่อนที่จะออกมาขับรถก็เปิดรายการเอาฟังพี่เขาจะขับช่วงบ่าย
อืมอืม
เขาบอกบางทีฟังไปยิ้มไปหัวเราะไปอะไรเงี้ยก็เดินทำโน่นทำนี่ไปฟังเมียเขาก็บอกว่าเออถ้าจะบ้านะเนี่ยหัวเราะอยู่คนเดียว
แล้วก็มีแท็กซี่บางท่านไงที่เคยบ่นมาบอกว่าผู้โดยสารคุยกันก็จะฟังเราฟังไม่รู้เรื่อง
มีการมีการอ้อมมาทางเรานะบอกว่าพี่ช่วยบอกให้ผู้โดยสารเงียบๆหน่อย
เออบอกให้ช่วยบอก นั้นเบาๆหน่อย น่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักมาก
นะคะแต่ละท่านนะ
ค่ะ
อ่ะมาบอกเพิ่มเติมว่าเลิกขายแล้วนะครับหม้อทองเหลืองยังอยู่ลุงมกแก่ๆมากแล้ว
อ่ะ
โกโมดทำตลาดนัดอย่างเดียวไม่ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วป้า
อ
เสียดายืเสียดายสูตร
ม ค่ะ
เสียดายสูตรของเจ๊กมกมากทั้งน้ำส้มพริกดองที่มีเอกลักษณ์แตกต่างจากร้านอื่นรวมทั้งสูตรทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
อ่ะ อ่ะ
ที่มันหอมแบบเปิดหม้อมานี่นะแบบอื้อหือกลิ่นมันแบบเราเดินเข้าไปทางเข้าตลาดนะจะได้กลิ่นก๋วยเตี๋ยวแกก่อนเลยอ่ะ
ค่ะ
โอ้แบบเสียดายจัง
แล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่แล้วใช่ไหมคะที่จัดรายการเสร็จดิฉันไปนี่มาคุณหญิงแก้ว
อืม
ไปที่ตลาดถนอมมิตรคือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจจะไปซื้อของสดพวกผักพวกกุ้งพวกปลาพวกอะไรจะไว้ทำกับข้าวทานเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบมี ที่บ้านเนี่ยมีครัวแล้วก็มีเรียกกระทะเหล็กที่แบบมันโหผัดได้แบบผัดแบบจีนเนี่ยกระทะแบบจีนอ่ะมันก็ท้าทายฝีมือเรามากเลยนะเราหลังจากที่เรียกอะไรแขวนตะหลิววางกระทะมาหลายปีเนาะ
อืม อืมอืม
ทำมั่งไม่ทำมั่งแต่ตอนนี้อยากทำทุกวันก็เลยกะว่าจะไปซื้อผักนู่นนี่นั่นก็ผ่านร้านป้าขวัญ
เฮ้
ก็เข้าไปดูโอ้โหเออไปทักทายแต่ว่าป้าก็ตอนนั้นเนี่ยกับข้าวค่อนข้างจะหมดแล้วก็เหลือแต่ผัดมะระใส่ไข่มัดใส่ถุงพะโล้มัดใส่ถุง
จะทักทาย
แกงอะไรเนี่ยก็มัดใส่ถุงสักสามสี่อย่างเอาหมูกระเทียมมัดใส่ถุงเราก็เดินมาพอดีป้าขวัญเนี่ยเขาก็เดินมาเราก็
อืม แต่เป็นคนน่ารักมากนะเรียกลูกค้านะคุยแบบเป็นกันเองเลยอ่ะ
อ่า ใช่ใช่ แกก็ทานอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มองมองมองก็สั่งสามสี่อย่างอะไรเสร็จแล้วบอกว่าป้าแกงเนื้อหมดเร็วจังเลยใช่ไหมแกงเนื้อหมดเร็วจังเลยเนี่ยหนูมาไม่เคยทันเลยน้ำพริกลงเรืออีกอร่อยอร่อยเนี่ยหนูไปพูดในรายการวิทยุนะ
อืมอืม
โอ้มีน่าล่ะเนี่ยหนูไปชมป้าในวิทยุนะโอ้มีน่าล่ะป้าก็ว่าใครใครนั้นบอกว่ามากันเต็มบอกมาจากวิทยุป้าก็ไม่รู้นี่น่ารักมากเลยบอกว่าป้าก็ถามลูกชายลูกชายก็รู้สึกไปทำงานอยู่ในวงการสายการบินนะป้าก็ถามลูกชายว่าคนเนี้ยใคร
นี่
ลูกก็บอกไม่รู้เหมือนกันเขาบอกมาจากเนี่ยรายการวิทยุเนี่ยตามมากินโอ้โห
โอ้โหดีใจกับป้าขวัญ
พอรู้ว่าเป็นเราใช่ไหมป้าก็ขอบอกขอบใจขอบคุณมากนะหนูโน่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็บอกว่าถ้าหนูอยากกินแกงเนื้อนะ
อ่ะ อืม อ่า
หนูต้องสั่งเออมาแต่เช้าหนูต้องโทรมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สายๆค่อยมาเอาโอ้โหป้าป้าไม่รู้แล้วก็สายๆหนูว่าเพิ่งตื่น
โทรมาก่อน เออ คือต้องจองนะคุณผู้ฟัง
<laughs> ต้องจองแกงเนื้อหมดเร็วมาก
อย่างที่บอกไงว่าต้องประมาณไม่เกินบ่ายโมงอ่ะสักเที่ยงครึ่งเนี่ยกำลังเหมาะกับแกงเขียวหวานเนื้อป้าขวัญนะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ข้าวแกงป้าขวัญเนี่ยจะหมดเร็วมากแล้วทำเยอะนะไม่ใช่ทำน้อย
อืม อืม ใช่
ทำเยอะแค่ไหนก็หมด
หม้อใหญ่หม้อใหญ่อ่ะคุณเคยเห็นหม้อน้ำยาสมัยก่อนไหมอ่ะเออนั่นแหละหม้อแขกใช่ไหมหม้อหม้อยักษ์เลยอ่ะนั่นแหละ
เออ เออเออเออแบบนั้นเลย ค่ะ
ป้าเขาจะทำนั่นแหละแกงเขียวหวานแบบนั้นเลย
ค่ะ
แล้วก็เลยเดินไปเรื่อยๆทีนี้พอโพสต์เข้าไปในเพจรายการก็มีคนแนะนำว่าในตลาดนี้มีอะไรอร่อยบ้าง
อืม ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้า
เดี๋ยวช่วงหน้าอืม
แหมเห็นสัญญาณมือน้องก็แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบด้วยนะคะคุณผู้ฟังที่ส่งคำถามเข้ามาพักกันก่อนค่ะ
ค่ะ
กินเที่ยวช็อป ดำเนินรายการโดยกิ่งแก้วเภตราและฐิตาภาทรงเผ่า
เก้าสิบเก้า Activeradio Great Sport Get Travel Good Health ออกอากาศสดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผลิตรายการโดย เอ็ม คอท Radio Network ติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า ห้า ศูนย์
จะอยู่ที่ใด จะใกล้หรือไกล ฉันก็จะเคียงข้างเธอ อาจจะเหงาใจ ขับรถเดินทางไกล ฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ จะเป็นแฟนบอลหรือเชียร์กีฬา
ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกา ต่อไปนี้สถานีวิทยุอสมทเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวจากสำนักข่าวไทยโดยดาราการทองลิ่ม ไทยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มแปดสิบสองคนเร่งค้นหาเชิงรุกที่ปทุมธานีสบครายงานสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศวันนี้ว่าไทยมีผู้ป่วยรายใหม่แปดสิบสองคนติดเชื้อในประเทศเจ็ดสิบเอ็ดคนเดินทางมาจากต่างประเทศสิบเอ็ดคนโดยวันนี้มีจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่หกจังหวัดได้แก่สมุทรสาครสามสิบห้าคนปทุมธานียี่สิบห้าคนโดยมาจากการค้นหาเชิงรุกยี่สิบสามคนกรุงเทพมหานครหกคนนครปฐมสองคนอ่างทองสองคนสมุทรปราการหนึ่งคนทำให้ไทยมีผู้ติดเชื้อสะสมระลอกใหม่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดสิบหก คนหายป่วยแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบสอง คนยังรักษาตัวอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนเสียชีวิตสะสมระลอกใหม่ ยี่สิบสาม คน ส่วนสถานการณ์ทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม สี่แสนสามพัน คนรวมติดเชื้อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสองแสน คนเสียชีวิตเพิ่ม หนึ่งหมื่นเก้าร้อย คนรวมเสียชีวิตสะสม สองล้านสี่แสนหกหมื่น คน นายกรัฐมนตรียืนยันยังไม่คิดปรับคณะรัฐมนตรีหลังอภิปรายไม่ไว้วางใจ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีขอบคุณทุกฝ่ายที่ทำให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านพ้นไปด้วยดีสิ่งไหนที่รัฐบาลจะนำไปดำเนินการต่อพร้อมระบุทุกคนไม่ใช่ศัตรูกันขอความรักความสามัคคีกลับคืนมาให้ประเทศของเราพลเอกประยุทธ์ยังยืนยันว่าหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่คิดจะปรับคณะรัฐมนตรีส่วนรัฐมนตรีที่ได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจน้อยที่สุดจะถูกปรับออกหรือไม่นั้นนายกรัฐมนตรีเลี่ยงที่จะตอบแต่บอกว่าจะประเมินด้วยผลงาน ส่วนปัญหาคะแนนเสียงรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลดีหมดยกเว้นรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐจะเป็นปัญหาขัดแย้งในพรรคหรือไม่ตนไม่ทราบเพราะเป็นมติและความเห็นส่วนตัวของแต่ละคนใครจะคิดอะไรก็ว่าไป ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่โหวตให้ไว้วางใจที่ได้อันดับหนึ่งพร้อมกล่าวว่าคะแนนที่เพิ่มมาเพราะคนสงสารและน่าจะมาจากการชี้แจงของตนเองที่ชัดเจนลบล้างข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านได้ ตำรวจเตรียมรับมือผู้ชุมนุมหน้ารัฐสภาเย็นนี้แต่ยังคงเปิดการจราจรถนนด้านหน้า พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้สัมภาษณ์การรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมการชุมนุมของกลุ่มราษฎรในช่วงเย็นวันนี้เพื่อทำ